สวัสดีครับ ท่านผู้หางานทุกท่านนะ ใครสนใจสมัครเจ้าที่บัญชี ลักษณะงานก็คือสรุปยอดขายรายรับรายจ่ายของบริษัท จัดทำเอกสารภาษีซื้อภาษีขาย สรุปงบยื่นภาษี และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย คุณสมบัติก็คือเพศหญิง เพศชายอายุ 20-30 ปี วุฒิปวส หรือปริญญาตรี ในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง มีความรู้ความสามารถ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ยินดีรับเด็กจบใหม่นะครับ สวัสดิการมาฟังกันนะ เงินเดือน 15,000 ถึง 20,000 บาท ประกันสังคมและท่องเที่ยวประจำปี สถานที่ปฏิบัติงานก็คือ ทำงาน วันทำงานนะครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลาเริ่มงานคือ 09.00 ถึง 20.00 นาฬิกา หยุดทุกวันอาทิตย์ บริษัทตั้งอยู่ที่ 58/2 บ้านสำโรง หมู่ที่ 2 ตำบลมิง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา รหัสไปรษณีย์ 30160 ท่านใดสนใจสมัครโดยตรงได้ที่บริษัท บีเคเค ไอเดีย จำกัด ติดต่อคุณข้าวโพดนะครับ ผู้จัดการนะ เบอร์โทรศัพท์ 0872424891 หรือว่าคุณหมวยก็ได้ เป็นฝ่ายบุคคล 090 991 6130 นะครับ ท่านใดสนใจโทรไปสอบถามได้นะครับ ทั้งคุณข้าวโพดและคุณหมวยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ที่ท่านกรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ